สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สเรียนออนไลน์การทำ Explainer Video ในบทนี้เรามาทำ Motion Animation กันต่อ คราวที่แล้วเราได้เป็น Motion 2 สำหรับ Project File วันนี้ไปที่ไฟล์ Increment and Save เผื่อไว้จะได้เป็น Motion 3 อาจจะลบของเก่าทิ้งออกไป ไม่จำเป็นต้องอยู่ใน Project File เดียวกันเสมอไป เริ่มกันดับเบิลคลิกไปเอาตัวถัดไปคือออนไลน์ 5 เข้ามาทำ Composition Layer Size ดับเบิลคลิกเข้าไป กด Ctrl K เปลี่ยน Background เส้นหน่อยให้มันดูง่าย ฟุบ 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 คลิกโอเค ลากคลุม คลิกขวา Create Shape from Vector Layer ปุ๊บ เอาขึ้นไปด้านบน ฟุบ คลิกออกมาก่อนสำหรับตัวนี้เข้าไปดูตัวแรก สังเกตกรอบ boundary นะครับ ตัวที่ 2 กรอบ boundary ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ นี่ ใหญ่ทุกตัวเลย อันนี้เราไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดนะครับ เพียงแต่เราแค่โชคไม่ดี เราทำถูกต้องหมด ถ้าจะสังเกตดูที่ Illustrator ปิดตา Shape Layer ก่อน ฟุบนี่ Illustrator ของเราก็แยก layer ได้ถูกต้อง ไม่มีอะไรผิดพลาด แต่ผมก็ยังหาสาเหตุไม่เจอ เดาว่าไม่เป็นที่ After Effects Create จาก Vector Layer หรือสาเหตุเป็นที่ Graphic Designer ที่เขาทำกราฟิกตัวนี้ขึ้นมา ในระหว่าง part ย่อยๆเนี่ยเราก็ไม่ได้เข้าไปดูลึกๆ เขาอาจจะไม่ได้ delete สิ่งที่ไม่จำเป็นณตอนนั้นแต่ไม่มีผลกับตอนนั้นทิ้ง แต่มันมามีผลกับตอนนี้ก็เป็นได้หลายสาเหตุ วิธีแก้ก็คือเป็นแบบนี้ครับ ปิดตาดูก่อนและเปิด Shape Layer แล้วแต่เราจะเลือกว่าเราจะแก้แบบไหน ลองเข้าไปดูครับตัวที่ 2 ตัวแรกมันไม่มีปัญหา มันเริ่มมีปัญหาตั้งแต่ตัวที่ 2 โดยเฉพาะตัวนี้ตัว 9 เนี่ยอ้วกเลย เปิดเข้าไปดู นี่มันมีคอนเทนต์อยู่ หลายๆ shape หลายๆ path เอามารวมกัน แล้วแต่ละกรุ๊ปเนี่ย มันมี path ตัวนี้แหละ คือตัวจริง ส่วนไอ้2ตัวเนี้ยคือขยะตัวปลอม เมื่อเราคลิกแล้วเห็นไหมมันจะเป็นกรอบ boundary ใหญ่ๆ แล้วเอา2 part นี้มา merge ใช้คำสั่ง merge ด้วยกัน ตัวนี้เราสามารถเลือก 2 ตัว เลือก part ส่วนเกินที่เขาใช้คำสั่ง merge มา merge ร่วมกับ part หลักเนี่ย ดังนั้นเราก็เลือกคำสั่ง merge เสียด้วยเลย delete ไป มันก็จะหายไป แต่เราต้องทำแบบนี้ไปทุกๆ กลุ่ม เพราะมันมีทุกๆ part ย่อยเลย ดังนั้น ลองไปดูพิสูจน์กันตัวนี้มันมีไม่เยอะเข้าไปในที่ Content Group เลือก Group ที่มี part กรอบใหญ่อยู่ แล้วก็เลือกคำสั่ง Merge Part กด Delete หายไป เหลือกรุ๊ปที่ 2 Group Merge Part Delete ออกไป หายเลย เห็นไหมฮะ เราจะเลือกใช้วิธีนี้ก็ได้ถ้าไม่ขี้เกียจ หรือ delete ทิ้งมันไปเลยไม่ต้องเอาละ ใช้ Illustrator นี่แหละ แล้วก็คลิก อย่าลืม Toggle คลิก Collapse เสียให้หมด ใช้ตัวนี้ทำแอนิเมชันเสียเลยหมดปัญหา เพราะเราก็แยก layer มาถูกต้องดีแล้ว ที่ไม่อยากให้มีกรอบใหญ่ก็เพราะว่า เมื่อ Anchor Point มันไม่ได้สื่อไม่ได้เป็นศูนย์กลางของ part นี้แล้ว เจ้ากรอบใหญ่เนี่ยมันจะมีการประมวลผลที่เยอะ เวลา rotation มันก็ดูไม่ดี ดูเทอะเทอะท่าท่าใหญ่เกินไป เอาแบบพอดีกับที่มีอยู่เนี่ย มันจะง่ายแล้วมันจะดูง่าย เลื่อน anchor point อะไรมันก็จะเป็นตัวแทนของ shape นั้นๆ แล้วแต่เลือกผมขอเลือกวิธีนี้ละกัน แม้ว่ามันจะลิงก์ไปที่ Illustrator หน่อยก็ไม่เป็นไร เริ่มกันเลยครับ ผมไปเร็วๆเลย เอาเป็นว่าคนมาก่อน ใช้คนเป็น main เพราะว่าคนดูโน้ตบุ๊ก ส่วนจอด้านหลังเนี่ยเหมือนกับว่าเขาสะท้อนให้เห็นผู้ชายคนนี้เห็นอะไรในจอเพื่อให้เราซึ่งเป็นคนดูรับรู้อะไรประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นผมเอาคนเป็นหลักโซโล่คน คนกด Y pan behind to แล้วเอา anchor point มาไว้นี่ นี่มันจะง่ายเวลาทำถ้าไม่ใช่กรอบใหญ่ ไปที่ Animation Composer ใช้เช่นเดิมนะครับ เริ่มจาก Transition Preset 2D มาเอา Scale เพียวๆ Overshoot ใส่เข้าไปเลย ตุ๊บ ฟุบเด้งมา เมื่อคนขึ้นมาแล้วโน้ตบุ๊กตามมาเลย ตามมายังไง คลิกที่ layer โน้ตบุ๊กควรที่จะมาจากด้านนอกบ้างก็ได้ Position Rotation มาจาก Right ใส่เข้าไปเลย Right ยืนอยู่ In Point เช็คอยู่นี่ Effect Control ดึงมาใกล้ๆ หรือจะยกขึ้นข้างบนหน่อยก็ดี สักประมาณนี้ อ่ะ ลองดู ฟุบ Offset เขาสัก 5 เฟรม เมื่อคลิกเลือก layer แล้วก็กด Alternate Page Down ทีละเฟรม 1 เฟรม 2 เฟรม 3 เฟรม 4 เฟรม 5 เฟรม 5 ครั้งเคาะ Page Down ลองดู ปุ๊บปุ๊บ พอดีกัน จากนั้นหน้าจอถึงได้ผุดขึ้นมา ถ้าหน้าจอผุดนั่นหมายความว่าต้องเอาสเกลย้าย Anchor Point มาให้ผุดมาจากด้านล่างนี้ ไปที่ Animation Composer ก็ Transition and Preset Scale Overshoot ใส่เข้าไป เขาก็จะเป็นแบบนี้ ปรับ Sequence กันหน่อย คลิกที่ layer จอกด Shift Alternate เคาะ Page Down 1ทีก็คือ Offset ไป 10 เฟรม น่าจะสอดคล้องกัน คนโน้ตบุ๊กและก็จอ ถัดไปคืออะไร ตัวนี้ ตัวนี้ชุดนี้ปึ๊บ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  Anchor Point อยู่ Center อยู่แล้ว ผุดขึ้นมาปุ๊บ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 เลยก็ได้เหมือนเดิม กด Shift เลือก แล้วก็ scale scale pure ๆ ใส่เข้ามาเลย ฟุบ จากนั้น Offset มาก่อน Offset กด Shift Alternate Page Down 1 ครั้ง แล้วก็กดแค่ Alternate Page Down 1 2 3 4 5 ให้เลยจอมาสัก 5 เฟรม แล้วไปเปิด Transition Shifter ขึ้นมา ปุ๊บ สักครั้งหนึ่ง แล้วลองดู นี่ต้องกระเพื่อมอย่างนี้ ฟุบ เรียบร้อย ปิดตัวนี้ก่อนแล้ว unsolo เลย เหลืออีก 2 ตัวคือ 2 ตัวนี้ ก็น่าจะเหมือนเดิม Offset ไปกด Shift Alternate 1 2 เลย แล้วก็ไปเอา Scale เข้ามา ฟุบ Shifter สัก 1 2 อ่ะ แล้วลองดู นี่ ไม่สวย 2 ตัวบน ปิด แล้วไป remove ออกซะก่อน ตรงนี้ต้องน่าจะมาจากมุมบนซ้าย ไปที่ position rotation left ใส่เข้ามา ฟุบ แล้วไปยืนอยู่ ตรงนี้คลิกออกมาเลือกทีละตัว ย้าย control effect ย้ายไป ตัวนี้ต้องเลื่อนมาตรงนี้ปุ๊บ นี่อยู่ตรงนี้ ดึงขึ้นไปโน่น ถึงจะสวย ส่วนตัวนี้ก็อีกเฟรมหนึ่งแล้วเลือกปุ๊บ อยู่นี่ มาอยู่นี่เช่นกัน แล้วลองดู มันต้องเป็นแบบนี้ปุ๊บกด N แล้วดูปุ๊บปุ๊บ ทีนี้จะทำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมเมื่อมาถึงครบกันแล้วก็ควรที่จะมี dynamic ตัวบนเจ้าสามเหลี่ยมเนี่ยไปที่ Animation Composer ไปที่ Effect Preset นะครับไม่ใช่ Transition Preset ตัวนี้ Wiggle Position Wiggle สำหรับเจ้าสามเหลี่ยมใส่เข้าไปเลยฟุบ ไปที่ Effect Control ไปปรับ Amplitude อย่าให้เขาแกว่ง เยอะเกิน เอา Frequency เหลือ 2 แล้ว Amplitude เหลือ 40 แล้วลองดู มันควรจะเป็นแบบนี้ปุ๊บ น่าจะเป็นแบบนี้ หรือถ้าเป็น option ก็คือตัวนี้เลยดวงตา ดวงตามีอะไรบ้างพวกนี้เอาเจ้านี่เจ้าวงสีดำเนี่ยโซโล่ เป็นแม่แบบ ตัวนี้ parent มาด้วยฟุบ แล้วอีก3ตัวนี้3ตัวหรือ2เอาแค่5สีขาวกับสีฟ้า ไป parent ที่สีดำ เท่ากับว่าสีดำเป็นแม่สีฟ้ากับขาวเป็นลูกพร้อมกับตัวขาวนี้เป็นลูก แล้วเราจะได้ทำแอนิเมชันที่สีดำอย่างเดียวคลิกที่สีดำกด S แล้วไปเอาโซ่ออก กด V เป็น Work Cursor ได้ละอยากจะทำแอนิเมชันแบบนี้ครับเมื่อมาถึงกันแล้วสักแถวๆนี้ มาถึงกันแล้วก็คลิก Stopwatch สร้าง Keyframe Scale กด Shift Page Down Playhead ไปฝั่งขวา 2 ครั้ง 2 ทีก็ 20 เฟรมแล้วปรับสเกลของ Y ค่าเดียวเป็น 0 เหมือนให้เขากระพริบตา อาจจะเลื่อนมานี่ก่อน สักหน่อยหนึ่ง แล้วเพิ่ม keyframe 0 จากนั้นก็เลื่อนมานิดนึง ปรับเป็น100เหมือนเดิมหรือจะเลือก keyframe นี้ กด Ctrl C Ctrl V ก็ได้ เหมือนกับว่าพอมาถึงแล้วก็ให้กระพริบตาหนึ่งที ลูกเล่นไปอีกแล้วมายืนอยู่แถวนี้ ลากคลุมก่อน กด F9 ทำ Easy Ease แล้วกด Ctrl C กด Ctrl V Copy มา อีกสักแถวนี้กด Ctrl V อีกสักตัวไหมเอาเลื่อนมา เลื่อนมาเลื่อนมา แถวนี้อีกสักตัวหนึ่งก็ได้ปุ๊บกด Ctrl V แล้วมาดูกัน ทั้งภาพรวม นี่ แบบนี้ สวยกว่า ไปต่อวันนี้จะเอา 3 ตัว Project Double Click ไปเอาตัวที่ 6 มา ตัวที่ 6 ก็เจอปัญหาเดิมครับ ผมเช็คแล้ว ดับเบิลคลิกเข้าไป ดังนั้นเราไม่ต้องแปลงเลือกทั้งหมด Collapse คลิกออกมาแล้วทำแอนิเมชันเลย กด Ctrl K ปุ๊บ เปลี่ยนสีเสียหน่อย สักประมาณนี้ โอเค โอเค ตัวล่างสุดเป็นธง คลิก Anchor Point มาที่กด Y ก่อน เอาละมาไว้ฐานเสาธง แล้วก็เอา Animation Composer มาใส่เลย ตัวนี้ Scale ไปที่ Effect Transition Preset Scale อย่างเดียว ตัวนี้เอาเข้ามาใส่ในธง ฟุบ ลองดู ปึ๊บ เรียบร้อย ตัวถัดมาเมื่อธงแล้วก็ กระเป๋าไปที่ Transition Preset Position and Rotation Left ใส่เข้ามาเลย ปุ๊บเข้าไป ยืนอยู่ In Point Check Effect Control แล้วก็เลื่อน เลื่อน เอาละ ฟุบ Offset มา 10 เฟรม กด Alternate Shift Page Down 1 ครั้ง ธงขึ้นมา ฟุบ กระเป๋านักเรียนมา แล้วคน ค่อยมา เมื่อ มาจากด้านข้างแล้วตัวนี้เลื่อน Anchor Point มาไว้แถวแถวก้นนิดนึง แล้วค่อย Scale เมื่อเลือกแล้วไปที่ Animation Composer Transition Preset Scale ใส่เข้าไป ตุ๊บ Offset มากด Shift Alternate Page Down 1 ครั้ง แล้วก็ปล่อย Shift เหลือแต่ Alternate กับ Page Down 1 2 3 4 5 ลองดูแค่ 5 เฟรมก่อน ปุ๊บธงกระเป๋าแล้วก็คน คนมาเร็วไปไหม อาจจะอีกสัก 5 เฟรม กด Alternate Page Down 1 2 3 4 5 คนมาเร็วไป ฟุบ จากนั้นโน้ตบุ๊กค่อย เมื่อ คนผุดมาแล้วโน้ตบุ๊กก็ค่อยมาจากฝั่งขวาบ้าง เปิดตาโน้ตบุ๊ก Position and Rotation ของ Transition Preset Right เอา Right เข้ามาใส่ ฟุบ Offset มากด Shift Alternate 1 2 แล้วก็ปล่อย Shift เหลือแต่ Alternate กับ Page Down 1 2 3 4 5 ไปยืนอยู่ที่ In Point แล้วเช็ค ปุ๊บ Zoom out ออกมาอยู่โน่น Effect Control ดึงเข้ามา โน้ตบุ๊กก็ต้อง ค่อยๆหลบธงมาหน่อย อ้าวปุ๊บต้องเป็นแบบนี้ ฟุบปุ๊บเรียบร้อย จากนั้นก็ Dynamic เพิ่ม Dynamic ที่ ธง ตัวนี้ unsolo ทั้งหมดได้แล้ว Dynamic ไปที่ Animation Composer แล้วไปที่ Effect Preset ไม่ใช่ Transition Dynamic ตัวนี้มาเรียนรู้ตัวใหม่กัน มันมีนี่ Warp Warp ด้วย Warp เอา Warp ใส่เข้าไปเลยเมื่อเลือก Layer แล้ว ฟุบ แล้วไปที่ Effect Control โดยอัตโนมัติ ลองดูว่าธงมัน warp ยังไงปึ๊บเครื่องเริ่มช้า ฟุบ นี่ พอเราไม่ได้แปลงเป็น Shape Layer แล้วเครื่องมันก็จะช้าแบบนี้ฟุบ นี่เห็นไหมฮะธงเริ่มกระเพื่อม มันเป็นแบบนี้นี่เองฟุบ โอเคไหม ให้ธงกระเพื่อมแบบนี้ หรือ เราไม่ต้องไปปรับค่าอะไรเลยสำหรับ warp แค่นี้ก็เคลื่อนไหวได้ น่าจะโอเคแล้ว ฟุบ หรือเราอาจจะมาปรับตรงนี้ก็ได้ ล็อกเจ้า pinning เนี่ย pinning fix ฝั่งซ้ายไว้ก็คือตัวนี้ left edge ก็ได้ลองดู ปึ๊บปึ๊บ ก็ประมาณนี้สวยงาม ดูอีกทีนึง ฟึบฟึบ โอเค ไปอีกตัวหนึ่ง project double click แล้วไปตัวที่ 7 ตัวที่ 7 นี่ไม่มีปัญหาแล้ว เรา create เป็น shape ได้เลย composition layer size double click ผมเช็คแล้วไม่มีปัญหาตัวนี้ กด Ctrl K ก่อน เปลี่ยน background เป็นสีนี้ โอเค โอเค ลากคลุม คลิกขวา create shape from vector layer ฟุบดึงออกมา ไปไว้ด้านบนสุด ปึ๊บ เช็คแล้วไม่มีปัญหา คลิก delete ได้เลย แล้วก็ไป delete folder ออนไลน์ 7 ด้วย เรียบร้อย ทีนี้มา animation กัน ตัวนี้เริ่มจากเอาโน้ตบุ๊กเป็น main แน่นอน ตัวนี้คือ โน้ตบุ๊ก เราจะไม่ใช้ Animation Composer แล้วอยากจะสร้างความหลากหลายเรียนรู้หลาย ๆ แบบ กด Y ก่อน เอา Anchor Point มาไว้ตรง บานพับ หรือแถวๆกลางๆ ตัวล่างนี้ก็ได้ กด S เรียก Scale ขึ้นมา เอาโซ่ออก กด Shift Page Down เลื่อนไป 10 เฟรม อีกทีนึง 20 เฟรมดีกว่า คลิก Stop Watch ให้เขาเปิดเต็มที่อยู่ตรงนี้แล้ว เลื่อนมาจุดเริ่มต้น พับเก็บก่อนก็คือ y เป็น 0 แล้วก็เป็นแบบนี้ ลากคลุม keyframe กด F9 ทำ Easy Ease แล้วไปแต่งกราฟ ผมใช้กราฟเป็น value graph นะครับ มีอยู่ค่าเดียว เราดัดกราฟได้ ขยาย แล้วดึงมาให้เห็น เราดัดเป็น overshoot ได้ครับ ทำแบบนี้เลย overshoot ตามผมเลยเป็นรูปนี้เลย ไม่ต้องเด้งเยอะประมาณนี้ก็ได้ แล้วดึงตัวนี้มาไม่เป็นไร ดึงตัวสีเขียว ดึงสีแดงก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันค่าเท่าเดิม เราดึงสีเขียวมาฝั่งซ้ายสักเอาละประมาณนี้ แล้วลองดูว่ามันเบา overshoot ปุ๊บ รู้สึกมันจะช้าไป ดังนั้นเหลือ 10 เฟรมพอ กด Shift Page Down แล้วเลื่อนมาปุ๊บ ลากคลุม กด V เป็น Selection Tool แล้วเปิดกราฟ กราฟไม่สวยเท่าไหร่ เปิดเข้าไปฟุบเอาละพอเราขยับ keyframe แล้วกราฟมันก็เป๋ ต้องแบบนี้ดึงเข้ามา ขึ้นอีกนิดหนึ่งให้มันดูรูปเป็นแบบนี้ ลองดูปุ๊บมันต้องเป็นแบบนี้ฟุบปุ๊บต้องเปิดฝาขึ้นมาอย่างนี้ เรียบร้อย ลองดู ตัวหลัก มันควรจะเปิดฟุบส่วน anchor point ลองดูว่ากด Y ดึงไปอีก anchor point ไว้แถบนี้เลย เรียบร้อย จากนั้นคนมาคนปึ๊บคนอยู่บนสุดตัวนี้โซโล่คนตามขึ้นมา Anchor Point มาไว้ตรงเท้า แล้ว Offset มากด Shift Alternate Page Down 1 ครั้ง แล้วไปเอา Scale ที่ Animation Composer Transition Preset Transition Preset 2D Scale Overshoot ใส่เข้ามา แล้วลองดูเมื่อโน้ตบุ๊กเปิดฟุบแล้วคนก็เด้งขึ้นมาฟึบต้องเปลี่ยนแอนิเมชันกันบ้าง จากนั้นก็มาที่เจ้านี่เลย คลิกก่อนเช็ค Anchor Point ผมอยากให้ลองดูมาตรงนี้แถวนี้ ให้เขาเด้งเฉียงเฉียงเอียงเอียงไปเป็นแบบนี้ดู ไปที่ Animation Composer ก็เอาสเกลเข้ามาใส่ดู แล้วลองดูว่าโอเคไหม ก็น่าจะโอเคอยู่ เหลือแค่ offset offset กด Shift Alternate Page Down 1 ครั้ง แล้ว Alternate Page Down 1 2 3 4 5 ลองดู เปิดโน้ตบุ๊กคนเด้งขึ้นมาแล้วก็กราฟเคลื่อนที่ ฟุบฟุบฟุบเรียบร้อย ตัวถัดไปมาที่หัวลูกศร โซโล่หัวลูกศร แล้วเราอาจจะปิด 2 ตัวนี้ให้เหลือแค่หัวลูกศรตัวนี้ค่อนข้างยากหน่อย เราจะทำแอนิเมชันกัน 2 ตัวนี้ ตัวแรกครับ หัวลูกศรกด P เรียก position ตัวเส้นกราฟเปิดขึ้นมา เปิด Content ไปดู Path คลิกที่ Path ซูมเข้าไปดู Path เขาจะเป็นคล้ายๆเป็น rectangle แต่มันไม่ใช่สี่เหลี่ยม มันหลายๆเหลี่ยมเป็น outline นี่นะ เป็น outline ไปยืนอยู่กด Shift Page Down 1 2 20 เฟรม คลิก position ของหัวลูกศรกับสร้าง keyframe ของ path เส้นกราฟเลื่อนมาจุดเริ่มต้น ไปเอาเจ้าหัวลูกศรลงมาสักมาแถวนี้เลยให้เข้ากลางของเส้นด้วยประมาณนี้ คลิกที่ path ไปลากคลุม 2 จุดนี้ ดึงลงมาด้วย ดึงลงมาแถวนี้ให้เข้ากลางของฐานสามเหลี่ยม เปิดขึ้นมาดู ฟูบพุ่งปี๊ดเลย จากนั้นยืนอยู่ตรงนี้กด Shift Page Down 1 2 อีก 20 เฟรม เลื่อนใหม่ไปที่ Position ของหัวลูกศรแล้วดึงลงมาสักประมาณนี้ พร้อมกับคลิกที่ Path ไปเอา 2 จุดนี้ มาแถวๆนี้พอ แถวๆนี้เราก็จะได้ Keyframe กด Shift Page Down 1 2 ลากคลุมทีละ 2 กด Ctrl C แล้วกด Ctrl V ทีละ 2 กด Ctrl C กด Ctrl V เลื่อนมา กด Shift Page Down 1 2 ลากคลุม 4 Keyframe นะฮะ Keyframe แรกอย่าไปเอาเพราะว่าตำแหน่งมันอยู่ตรงนี้ กด Ctrl C Ctrl V ตัวนี้ก็เช่นกัน กด Ctrl C Ctrl V มายืนอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกด Shift Page Down 1 2 เอาเกินมาได้ไม่เป็นไร Keyframe ลากคลุมมาถึงนี่ยกเว้นตัวแรกกด Ctrl C Ctrl V เช่นกัน กด Ctrl C Ctrl V เลือกทุก Keyframe กด Shift ด้วย กด F9 ทำ Easy Ease แล้วเราลองมาดูตัวนี้กัน นี่เทคนิคการทำแอนิเมชันของกราฟ ปุ๊บ พุ่งปรี๊ดขึ้นไปก่อนเลย แล้วเขาจะควรจะพุ่งไปตั้งแต่ตอนไหน ก็ไปเปิดตาดู unsolo ดู พวกนี้เข้ามาตอนไหน เจ้าสีฟ้าเด้งขึ้นมา ตอนนี้แถวนี้ สีฟ้าขึ้นมาเต็มแล้ว เราถึงค่อยเอาหัวลูกศรกับเส้นกราฟ เผยตัวมา ลองไล่ดู สักแถวๆนี้ก็ได้ แล้วลองดู โซโล่เฉพาะตัวที่เกี่ยวข้องตัวที่ยังไม่เกี่ยวข้องไม่ต้องโซโล่ก็ได้ solo solo โน้ตบุ๊กคนอยู่นี่ปึ๊บตัวไหนอีก ลองดู โน้ตบุ๊กเปิดขึ้นมาคนเด้งและกราฟ ปึ๊บ โน้ตบุ๊กเปิด ปึ๊บปึ๊บ ที่เหลือก็เป็นพวก นี้ พวกนี้เนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรเลย เราค่อยให้เข้ามาโผล่ เป็น random ไปก็ได้ครับพวกนี้ random ไป random ไป มีแต่สีขาวที่อาจจะ random ก็ไม่มีผลเพราะว่ามันมาพวงเดียวเลยเอาลองดูปุ๊บ random ไปได้แล้วสีแดง ปุ๊บ จากนั้นก็ไปที่ข้อความกับ นี่คือข้อความแล้วก็ dollar sign unsolo ทั้งหมดเมื่อรู้แล้ว ข้อความกด Y เลื่อน anchor point มาฝั่งซ้าย ส่วน dollar sign คือตัวนี้ก็ไม่ต้องทำอะไร เขาไม่ได้ซ้อนทับกับใครเลย เราเรียงใหม่ก็ได้ เอามาไว้ล่าง เลือก 2 ตัว transition preset scale ล้วนๆ เอาใส่เข้าไป ฟุบ แล้ว offset ไปแถวๆนี้ก็ได้ เอาละ น่าจะเป็นที่เรียบร้อย ใส่ full option ให้เลือกเลย ปึ๊บ ยังไม่พอ dollar sign dynamic หน่อย จะ dynamic เฉพาะลูกศรไม่ได้ มันต้องมี dynamic ที่ dollar sign ด้วยตัวเงินคือตัวนี้ไปที่ Effect Preset 2D Position Wiggle ใส่เข้าไป แล้วก็เด้งไปที่ Effect Control ไปปรับหน่อย Amplitude เหลือ 30 ก็พอ ส่วน Frequency เป็น 1 เลย แล้วลองดู มี Dynamic 2 ตัว ลูกศรกับ dollar sign ก็สวยงาม ประมาณนี้ ไม่ให้ดูนิ่ง เรียบร้อย วันนี้เอากันแค่ 3 ตัว เหลืออีก 4 ตัวบทหน้า หลังจากนั้นก็ไปลุยของแต่ละซีนกันต่อไป แล้วไว้พบกันใหม่ในบทเรียนถัดไปสำหรับบทเรียนนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ